ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ช่องของผมมีคนกดติดตามแค่ 23.6% เองนะครับ ใครที่พลัดหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะฮะยังไม่กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะ ก็นะฮะถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox ผมขอแนะนำ EditMeis Shop มีบริการรับฟาร์มแมปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Kinglegacy Boku no Roblox Mad City และยังมีบริการรับกดผลถาวรและ game pass ต่างๆในแมป Blox Fruits และรับกดเพชรแมป All Star Tower Defense ยังมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass หากสนใจลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
ร้าน Toman Shop เพจที่มีบริการรับฟาร์มแมป Blox Fruits และ King Legacy บริการเร็วบริการดีนะครับ แถมราคาประหยัดอีกด้วยนะ ก็นะฮะมีรหัสไก่ตันขายด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะราคาเพียง 79 บาทเท่านั้นนะครับ แถมยังมีหลายรหัสเลยนะครับที่เขาขายนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีน้องๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับพี่ KisoMa KuN เฮ้ย ก็แบบว่าช่วงนี้นะครับมีแต่คนใช้หมัดชาร์กแมน V2 นะเว้ยเอ้ยไม่ใช่ดิเออนั่นแหละช้างแมน คาราเต้นะครับเออมีแต่คนใช้ไงนะฮะซึ่งปกติแล้วแบบพี่ก็ไม่ได้เล่นหมัดนี้อะครับพี่ก็เล่นแต่แบบหมัดซูเปอร์อะครับเออก็ พี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันแรงแค่ไหนนะฮะก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะก็ไม่เคยใช้ล่าด้วยนะครับนอกจากไอคลิปใช้โพอะไรนั่นนะเออนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้พี่จะมาลองเล่นเซตนี้ละกันนะฮะเซตคาราเต้กับเซต ผล dark dark นะครับ คาราเต้กับผล dark dark นะก็มาดูกันว่ามันจะดูดแล้วก็ต่อยได้แรงแค่ไหนกันเชียวนะครับ นะฮะก็นะครับก็ฝากน้องๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะโอเคก็นะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะโอเคแล้วก็ใส่แว่นนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะนะมันแรงแค่ไหนกันเชียวเห็นช่วงนี้เขาแบบเล่นกันเยอะมากไง จะเปิดเปล่าจะเปิด จัดไป มาปุ๊บก็โดนเปิดเลยอะครับ มาปุ๊บพี่ก็โดนเปิดเลยนะ เขาอยากตึงครับเขาอยากตึง นี่ไง นี่ไงเจอของแรงไปดิบอกเลยครับว่า 1-1 อ่ะพี่ชนะอยู่แล้ว นี่ โอ้ยแรงแรงแรงสายปืนสายปืนประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ ผมนึกว่ามันเล่นสายดาบนะครับ โหโคตรแรงอ่ะ เอาไงจะสู้เปล่า เอ้าโป เฮ้ย คนไหนวะเมื่อกี้นี้นะครับคนนี้นะฮะ คนนี้นะฮะ 3.2 นะครับก็ ทุกคนนะฮะช่วยกัน report ชื่อนี้ด้วยนะครับ โปรนะครับผมนะใครเจอชื่อนี้ก็ออกเซิร์ฟเลยนะครับไม่ต้องไปเล่นกับมันนะ เฮ้ยเกินไปนะครับเมื่อกี้นี้ผมบอกเลยว่าถ้ามัน 1-1 กับผมปกติอะคือมันแพ้ผมอยู่แล้วนะเว้ยเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผม ผมแบบ เอะใจไงทำไมมันเล่นสายปืนวะอยู่ดีผมแบบแพ้เฉยเลยนะ เมื่อกี้โปรแน่ๆนะครับเดี๋ยวดูแชทเลยนะฮะนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยนะครับมีคนพิมพ์ในเซิร์ฟนะครับว่าแฮกเกอร์อะไรเนี่ยนะครับมันโปรนะก็นะฮะ ถามว่าเซตนี้ใช้ได้ไหมมันล่าได้นะเว้ยแต่ถ้าไม่นั่นนะดูทุกคนดู ใช่นี่ป่าวะไม่น่าใช่นะครับ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ คือคนนี้น่าสนใจนะครับลองกับคนนี้ดีกว่านะ น่าจะตึงอยู่ลองกับไอ้นี่ไอ้โปรอย่ามาเลยเว้ย เล่นโพด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตบโพให้ดู ตบโพ V2 นะครับมาดูกันนะฮะว่าชาร์กแมนผมเล่น ผมแทบจะไม่ได้เล่นนะฮะจะตบโพ V2 ได้หรือเปล่า เมื่อกี้ก็ไม่ต้องตกใจนะผมไม่เสียดายค่าหัวหรอกนะครับก็ ดีกว่าโดน แบบคน ไอ้นี่ฆ่านะครับ บอกเลย 1-1กับพี่ยังไงก็แพ้ 1-1กับพี่ยังไงไอ้โปมาไอ้โปมาไอ้โปมาโปมาโปมา โปมาโปมาเฮ้ยอย่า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 ทำกูอย่า ดูทุกคนมันยิงโดนผมได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ครับผม มันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้ ทุกคน ผมต้องเข้า safe ผมต้องเข้า safe zone ผมต้องเข้า safe zone แม่งเอ้ย มันไปแล้วมันไปแล้วโอ้ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเปิดฮาคิสังเกตแล้วผม dash มันยิงธรรมดาโดนผมได้ไงวะมันโปรนะครับโอ้ทุกคนเฮ้ยแต่ว่าผมเริ่มติดแล้วนะครับสงสัยผมต้องไปฝึกหลังไมค์แล้วอ่ะคาราเต้คือแบบแรงมากนะฮะคือเห็นไหมเมื่อกี้ผม combo ใส่ไอโพ V2 แป๊บเดียวมันจะตายแล้วครับนะน่าจะเกี่ยวกับ buff ด้วยแหละแต่ผมคิดว่าหมัดนี้ยังไงก็แรงกว่าหมัดซูเปอร์นี่ครับ เพราะว่าผมรู้สึกได้เลยนะฮะหมัดซูเปอร์ผม600มานะอันนี้แค่320นี่ครับแต่ว่าแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะเมื่อกี้นี้ ก็นะฮะ report นะครับช่วยกัน report นะเดี๋ยวผม report ก่อนนะ ก็กดอันนี้นะครับทุกคนมันจะมาหน้านี้ใช่ไหมให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะน่าจะอันนี้แหละนะครับ report โปรแบบพวกใช้โปรแกรมอะไรช่วยนะฮะกลโกงอะไรประมาณนี้แล้วก็เขียนข้อความอะไรก็ได้นะครับแบบว่าแฮกเกอร์อะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะได้รู้นะว่ามันทำอะไรอะไรประมาณนี้แฮกเกอร์นะฮะ ก็กดส่งไปเลยอย่างนี้นะฮะก็ช่วยๆกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวแบบ ก็เดี๋ยวรหัสมันอะถ้าคน บล็อกเยอะหรือคน report เยอะมันอาจจะบินก็ได้นะอาจจะโดนแบนอะไรอย่างนี้นะครับก็ช่วยๆกันเนาะ ถือว่าแบบมันไม่ควรมาเล่นนะครับมันเป็นโปรไงขนาดผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับโอเคนะฮะเราไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่าผมเริ่มติดแล้ว เริ่มมันขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมพิมพ์ใหม่อะผมพิมพ์ว่า 1v1 นะครับผมก็อยากจะลองดูนะครับว่า ชาร์กแมน PVP เป็นไงนะครับเมื่อกี้ไม่ได้โชว์เลยเจอโปรด้วยผมกากไม่เป็นไรไม่เป็นไรกากไม่เป็นไรแบบว่าพี่ก็อยากจะลองเฉยๆไง ว่ามันจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เซตนี้ผมบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเล่นเซตนี้นะครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ได้คอมมาก็ไม่เคยจับในมือถือก็ไม่เคยแตะนะครับทั้งในคอมทั้งในมือถือครับไม่เคยจับเลยจริงๆก็มาวันนี้ก็อัดเลยนะครับเห็นแบบพี่เจมมี่อะไรเขาเล่นเนี่ยซันคุงอะไรเงี้ยอยากลองบ้างนะฮะ เอาไงน้องชายน้องชายน้องชายกากเหรอโอเค น้องชายว่าน้องชายกากนะครับแต่พี่ว่าน้องไม่กากนะคนเรามันต้องเริ่มจากคำว่ากากแต่ว่า มันฝึกฝนกันได้นะครับ ก็พี่ก็แค่อยากลองถ้าน้องไม่รับคำท้าก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาสรุปแล้วคือลงสนาม <laughs> โอเค อย่างน้อยพี่ก็ได้ค่าหัวไงอย่างน้อยน้องก็โดเนทค่าหัวให้อะไรเงี้ยนะครับพี่ก็อยากลองด้วยไง ก็เมื่อกี้โดนโปรฆ่านะฮะก็แบบ มา หวังว่าจะไม่ตกกับน้องเขาเนี่ย <laughs> ตกขึ้นมานี่ หมดกันนะฮะตำนานมือถือนะครับโอเคก็ นับเลยเนาะ เดี๋ยวจะพิมพ์ทับ3 2 1ไป ผมว่าจะโชว์สักหน่อยนะครับอุ้ยน้องเขาเล่นผลแสงนะก็ได้อยู่นะผลแสงถ้าคน PVP เก่งจริงๆคือแบบพิ้วมากนะครับผลแสง แต่ว่าต้องมีความแม่นในระดับหนึ่งแต่เราก็ไม่หวั่นนะฮะ โอ้แรงแรงเกิน โอ้โหแรงมาก แรงจริงครับทุกคนมันแรงจริงนะเนี่ย พอก่อนไหมพอก่อนไหมทุกคนน้องเขาจะตายแล้วเพิ่งโดนชาร์กแมนผมได้2 นัดเองเนี่ยครับ <laughs> เฮ้ยมันแรงจริงนะเนี่ย มันเกี่ยวกับ buff ด้วยแหละนะครับถ้า buff เท่ากันผมก็ว่ามันยังไงก็แรงอยู่ดีนะแต่ก็ไม่โกงขนาดนั้น เอาไงครับน้องพอได้แล้วพอได้แล้ว น้องเขาข้างหัวเท่าไหร่เนี่ย โอ้น้องเขา 2.4 ผมก็ว่าทำไมมันแรงแปลกๆนะครับพอแล้วพอแล้วนะครับเราจะไม่บูลลี่เด็กนะแค่จะมาลองเฉยๆ โอเคนะครับก็ขอบคุณน้องเอาชิบหาย <laughs> โอเคนะก็ขอบคุณน้องนะครับที่มา1-1กับพี่นะ โอเคก็ เราได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่ามันโกงจริงแต่ผมอยากเจอตึงๆอะครับมีปะเซิร์ฟเนี้ยตึงๆอะไรเงี้ย มีปะเซิร์ฟเนี้ยตึงๆ นิ่งแล้วนิ่งแล้วนี่โอ้ย run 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 โอเค run ก่อน run ก่อนมันไม่หนึ่งหนึ่งแล้วมันลุมแล้วตอนเนี้ย โอเคครับผม get ละมันลุมเลยฮะโอเคสงสัยเก่งเกินโทษที เราเก่งเกินมาทุกคนรอบนี้ผมจะไม่ตายเพราะโดนลุมอีกแล้วครับผมเข็ดแล้วนะฮะ มาอยากลุมกันนักใช่ไหม come on come on เข้ามาเลย มา รอบนี้เสกเจ้าขึ้นนะครับรอบที่แล้วเสกไม่ขึ้นนะ เอาไงเอาไงจะสู้ต่อหรือไม่ ตายดิครับอย่างนี้ก็ เฉียบเลย อย่างนี้ก็เฉียบเลยดิ เออ อย่างนี้ก็เฉียบเลย เอาอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึง สำหรับมันตัวเดียวไม่น่าพอนะครับตัวเดียวไม่น่าพอนะฮะ เอาไงเอาไงไอ้หนุ่มพี่ต่อให้เองลุมเลยพี่ขอเจ้าให้2-3ตัวเรียบร้อยครับได้ค่าหัวหนึ่งเอายังไงครับผมชาร์กแมนพี่เล่นครั้งแรกด้วยเองอย่าหวั่นไหวไอ้น้องชายสองไหมสองไหมสองคิวไหม เฮ้ยเสียเปรียบเสียเปรียบ มันเล่นไอ้นี่ครับเราต้อง summon เพิ่มแถวนี้นะฮะเอาจริงนะผมก็ไม่อยากใช้หรอกนะครับเจ้าทะเลแต่มันจำเป็นนะครับตอนนี้ เฮ้ยอันนี้มาลีนอันนี้มาลีน โอเคโดนหนึ่งที ดูดมาดูดกลับมา ดูดกลับมาครับผมยังไงยังไงยังไงตายไหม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 บอกเลยมาคนเดียวยังไงก็แพ้พี่นะครับ เออ ยังไงครับผมมันไม่ยอมมาคนเดียวนะครับ โอ้ยไอหมอนี่มันกวนใจว่ะ ไอหมอนี่มันกวนใจ เสกอีกตัวหนึ่งแล้วกันเสกอีกตัวหนึ่งแล้วกันเอาไงเอาไง ไอหนุ่มน้อยไอหนุ่มน้อย เอาไงไอหนุ่มน้อยอุ้ยมันฆ่าไปตัวหนึ่งนะครับ มันฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง พี่เสกใหม่ได้ไอ้น้องบ่าว เอาชิบหายไอ้เสกขึ้นอยู่ เสกขึ้นอยู่นะครับนึกว่าเสกไม่ขึ้น ตายไหมตายไหมเรียบร้อยได้2คิว บอกเลยนะครับพี่วันนี้พี่มาตึงนะครับน้องชายโดนลุมเยอะแล้วนะฮะผมเริ่มเหนื่อยกับพวกมันแล้วครับตอนนี้คือมันตามผมไม่เลิกเลยอะครับ โอ้แย่แล้วทุกคน ไม่โดน เอ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไงสามเหรอสามคนเหรอสามคนเหรอระวังตายนะสามคนอ่ะ ผมต้องพยายามอันนี้นะครับ โอ้ยแย่แล้วทุกคน แย่แล้วแย่แล้วโอ้ผมตายจนได้โอ้โหผมขอโทษทุกคนนะครับพี่ไม่สามารถชนะมันได้นะฮะด้วยเซตสุดขี้โกงของเราโอ้ พี่แพ้มันนะครับโอ้พี่ไม่ไหวอ่ะนะครับก็เซตมันโกงนะเซตเราโกงนะแต่พี่สู้ไม่ได้นะครับ โอเคนะฮะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ก็ตอนนี้จะตก <laughs> กลับมาที่เดิมแล้วไม่รู้จะขึ้นหรือจะลงดีนะฮะโอเคนะครับก็ ขอบคุณน้องที่ช่วยมา1-1ด้วยนะแต่ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าชาร์กแมน มันใช้ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะไปฝึกเล่นหลังไมค์เนาะ ก็นะฮะใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะใครมีเซตอะไรมาให้พี่ลองล่าดูนะฮะแล้วสามารถชนะพวกลุมได้นะฮะก็แบบคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันช่วงนี้โดนลุมบ่อยมากนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับที่มารับชมบ๊ายบายครับผม See you again next time ครับ
つけて揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって見つかないで僕のこと。